แล้วใส่เต็มยังไงล่ะปืนถึงจะไม่พังทำไมแล้วทำไมใส่เต็มแล้วปืนถึงพังนะเดี๋ยวจะอธิบาย นะครับคลิปนี้จะพยายามทำให้สั้นๆไว้นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง BBGUNTIGER นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นหัวข้อเรื่องเล่นปืน BBGUN ไงนะครับ ไม่ให้พังนะครับ อะไรที่ต้องระวังนะครับ เป็นพิเศษเลยสำหรับปืน BBGUN นะครับ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องเล็ก ๆ ด้วยที่สร้างปัญหาใหญ่นะครับสำหรับหลาย ๆ ท่านนะ บางทีเนี่ยอาจจะซื้อปืนมานะครับ แล้วก็ไม่มีข้อมูลหรือว่าเขาไม่ได้แนะนำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราไม่ทราบถึงตรงนี้นะครับ เรามาดูจากคลิปนี้กันเลยนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วอะไรล่ะที่มันต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ มาโมเดลนี้นะครับที่วางอยู่บนโต๊ะนะครับ เป็น Glock 17 Gen 4 นะครับ Glock 17 Gen 4 จากค่าย Army นะครับ รหัสก็คือ R17SD นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับทางร้าน BBGUNTIGER จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ เป็นโปรโมชั่น 3 วัน นะครับ ตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคม 63 ถึงวันที่ 6 ตุลาคม 63 นะครับ ราคาลดไป 200 กว่าบาทนะครับ ในทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวปืนเปล่า หรือจะเป็นยกชุด ชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่ ยิ่งชุดใหญ่ลดไปเยอะมากครับ นะครับ พิเศษพิเศษอย่างนี้นะครับ มีไม่เยอะนะครับจำกัดนะครับ มีจำนวนจำกัด ตอนนี้เรามีอยู่ในสต็อกนะครับ ประมาณ 10 ตัวนะครับสำหรับจัดโปรนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ รีบๆเข้ามาซื้อกันนะครับ มาเรามาเข้าเรื่องกันนะครับ อะไรที่ต้องระวังนะ เรื่องแรกเลย ฟ้าบนี่ไอ้นี่แหละ ต้องระวัง แมกกาซีนระวังอะไรอะแมกกาซีน นะครับ ในเรื่องแรกของแมกกาซีนนะ คือเรื่องของการบรรจุกระสุนครับ ส่วนใหญ่เราจะบรรจุกระสุนกันก่อนอัดแก๊สถูกไหม บรรจุกระสุนยังไงนะครับ ไม่ให้ปืนพัง นะครับ ไม่ให้ปืนพัง นะครับสำหรับคนไม่มี loader นะครับ ไม่มีเครื่องมือนั่นเองโหลดด้วยมือใส่ด้วยมือนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย เราจะดึงกันลงมาอย่างนี้แล้วใส่ช่องข้างล่างถูกไหม ใส่ช่องข้างล่างกันนะครับ แต่ถ้าเราไม่มี loader ไม่มีเครื่องมือ ผมไม่แนะนำเลยสำหรับการใส่จากข้างล่างนะครับ เพราะว่าคนที่ไม่มีเล็บนะครับ มันอาจจะหลุดมือได้ตัวเนี้ย แล้วตัวดันกระสุนเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นพลาสติกนะครับ ปากแม็กก็เป็นพลาสติกนะครับ มันเป็นถึงจะเป็นพลาสติกที่เป็นมันเหนียวก็ตาม แต่มันก็แตกได้นะครับ เพราะตรงบ่าแม็กของตรงเนี้ยด้านบนเนี่ย ตรงเนี้ยตรงที่เล็บชี้เนี่ย นะครับ ก่อนที่จะมาถึงปากแม็กเนี่ย ตรงนี้คือโลหะนะครับ แม็กนี่คือโลหะทั้งตัวนะครับ พอมันหลุดมือแล้วมันมาชนเนี่ย ตัวนี้จะแตกนะครับ ตัวดันกระสุนด้านในที่เป็นพลาสติกเนี่ยจะแตก นะครับ หรือเราใส่กระสุนแล้ว ปั๊บใส่อย่างนี้ แล้วมันเกิดหลุดมือนะครับ แล้วดึงไปเยอะๆเงี้ยแล้วเกิดหลุดมือขึ้นมานะครับ มันก็มาชนตรงนี้ปากแม็กข้างบนตรงนี้แตกนะครับ จับลูกไม่อยู่เลยทีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใส่กระสุนไงที่ถูกต้องก็ใส่ อย่างนี้แหละถูกแล้ว แต่ให้ระวังตรงนี้ครับนี่เวลาจะใส่ใช่ไหมให้หัวกระสุนเนี่ยจมไปแค่นี้ ให้กระสุนลงไปจมไปแค่นี้นะครับ แล้วใส่เม็ดหนึ่งแล้วค่อยดึงลงไปนะครับ ให้มันจมไปนิดเดียวพอ เวลามันหลุดมือครับ มันก็ยังมีแรงชนไม่มากพอที่จะทำให้ปากแม็กเสียหายนะครับ อันนี้เกร็ดเล็กกันน้อยนะครับ ประมาณนี้ ยุบแล้วใส่ แล้วยังไงต่อจากนั้นส่วนใหญ่เราจะใส่กระสุนกันจนเต็มแม็กถูกไหม แล้วใส่เต็มยังไงล่ะปืนถึงจะไม่พังทำไมแล้วทำไมใส่เต็มแล้วปืนถึงพังนะเดี๋ยวจะอธิบาย นะครับคลิปนี้จะพยายามทำให้สั้นๆไว้นะครับ มา ผมโหลดด้วยมือเหมือนกันนะครับมาดูเลย กระสุนเนี่ยจำเป็นไม่ต้องเรียงสลับไม่จำเป็นต้องเรียงสลับครับ ใส่มันโบไปร่องนึงก็ไม่เป็นไรปืนยิงได้นะไม่พังแต่ใส่สลับเนี่ยคือจะได้ปริมาณกระสุนที่เต็มที่ ของเขานะครับตอนนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ละ2 4 6 8 10 12 14 16 18 18ลูกนะ19 20เดี๋ยวเรามาดูว่าแม็กก๊อก17เนี่ยกับก๊อก18เนี่ยจะแม็กเดียวกันนะจะใส่ได้กี่นัด21 22 23 24 24นัดที่24ยัดไปจะรู้สึกตึงๆเพราะอะไรครับดูสปริงล่างเลย ไม่มีระยะขดแล้วนะอันนี้คือผมไม่แนะนำถ้าเต็มอย่างนี้นะให้เอาออกเลยครับให้เอาออกไป2นัดนะครับ ให้ใส่อยู่ประมาณ20ลูกพอแล้วนะสำหรับกล็อกนะครับแล้วปืนแต่ละรุ่นเนี่ย การบรรจุกระสุนเนี่ยมันบรรจุได้ไม่เท่ากันนะครับไม่ใช่ว่าดูแล้วไปเฮ้ยรุ่นอื่นแม็กสั้นกว่าไปใส่20ลูกมันใส่ไม่ได้นะครับ หลักๆเลยเนี่ยคือถ้าสปริงมันขดจนชิดแล้วจนเราดึงไม่ลงแล้วเนี่ยให้เอากระสุนออกทันทีเลยนะครับวิธีเอากระสุนออกก็เหมือนสักครู่นี้นะครับถ้าไม่มีเครื่องมืออะไรเนี่ยให้ใช้ไม้แหลมนะครับไม้จิ้มฟันนะครับ เขี่ยจากด้านหลังตรงนี้นะครับมาด้านหน้าเดี๋ยวกระสุนจะกระเด็นออกมาเองนะครับเท่านั้นเอง นะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยให้ใส่ให้ มันเหลือระยะยุบนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยคือมันแน่นไม่ยุบเลย นะครับเห็นโคสปริงไหมไม่ยุบเลย เอาออกครับ ช้าๆชัดๆอีกทีหนึ่งนะเอาออก ผมว่าออก2นัดครับ จะเหลือระยะยุบเห็นไหมว่ามันจะยุบได้มันจะจมไป ต้องใส่ให้มันจมนะครับไม่ใช่ว่าใส่จนแน่นนะครับเวลาใส่เข้าไปในปืนปืนจะพังเรามาต่อกันครับแล้วมันจะพังยังไงครับปืน วิธีการถอดสไลด์นะครับอันนี้ถอดได้นะครับไม่ใช่ช่างก็ถอดได้นะครับอาจจะถอดประกอบเล่นก็ได้ นะครับถอดสไลด์ปืนนะครับสำหรับพื้นฐานปืนเลยทุกตัวจะทำเหมือนกันหมดคือต้องขึ้นสไลด์ก่อน นะครับขึ้นสไลด์ก่อนเพื่อให้ ค้อนมันง้างนะครับสำหรับ191เนี่ยค้อนอยู่ข้างนอกถูกไหมนกปืนอยู่ข้างนอกก็จะเห็นว่ามันง้างแต่อันเนี้ยมันเป็นนกในเราจะไม่รู้ว่ามันง้างนะครับก็คือขึ้นสไลด์ไปเลยทีนึงนะครับชัวร์ๆจากนั้นครับ สำหรับก๊อกนะครับจะมีตัวล็อกสไลด์อยู่ตรงนี้นะครับซ้ายขวา เหมือนสวิตช์อะดึงลงนะครับทั้งคู่เลยนะทั้งซ้ายทั้งขวาเอานิ้วโป้งผลักไปข้างหน้าเบาๆครับ แค่นี้ครับออกแล้วครับ ง่ายมากเห็นไหม เมื่อถอดออกมาแล้วนะเฟรมปืนอย่าไปยุ่งอย่าไปเหนี่ยวไกเล่นนะครับไม่งั้นค้อนเนี่ยจะตีเข้ากับห้องค้อนนะครับ ตีเปล่าๆนะครับอาจจะเสียหายได้นะครับเพราะนั้นอย่าไปเหนี่ยวไกเล่นครับเอาวางไว้เลย สาระสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ถอดไกล็อตออก ยกลำกล้องออกนะครับ เวลาเราถอดกันเราจะถอดกันแค่นี้นะสำหรับถอดเล่นนะครับอย่าไปถอดเยอะกว่านี้นะ สาระสำคัญจะอยู่ตรงนี้ครับขาเตะกระสุนขาเตะกระสุน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เชิบโหเห็นชัดเลยนะตรงนี้แหละคือขาเตะกระสุนเนี่ยตะขอเนี่ยนะครับตะขอเนี่ยชี้ดู นี่นะครับตะขอตัวนี้ เนี่ยเห็นยังว่ามันเป็นตะขอโผล่มา ตรงนี้แหละที่มันจะหักนะครับเพราะอะไรเพราะว่า เวลาเราใส่กระสุนครับ กระสุนเขาจะชนกับตัวตะขอนี้ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับแต่จะเห็นตอนกระสุนยุบผมว่านี่ เห็นไหมตะขอเนี่ยจะชนกับตัวกระสุนนี้นะครับ แล้วเวลาเราขึ้นสไลด์เนี่ยตะขอจะไปข้างหลังถูกไหมแล้วก็วิ่งมาข้างหน้าเพื่อจะเตะกระสุนออกมาอย่างเงี้ยเข้ารังเพลิงหรือว่าเข้าเรือนฮอปนั่นเองนะครับถ้าเราใส่กระสุนเต็มเนี่ยจนกระสุนมันไม่จม เห็นไหมครับมันต้องจมนะครับถ้ามันไม่จมเนี่ย แล้วเราผลักแม็กเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าแม็กมันขืนๆบางคนตบซ้ำเข้ามาอีกกระสุนครับจะชนตัวนี้ครับตะขอตัวนี้แหละหักเลยครับ แล้วตะขอเนี่ยคือมันเป็นชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งที่ติดอยู่กับตัวลูกสูบนะครับถ้าตะขอหัก ลูกกระสุนจะไม่เข้ารังเพลิงปืนจะยิงไม่ได้นะครับคือไม่สามารถเตะกระสุนเข้ารังเพลิงหรือว่าเรือนฮอปได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนลูกสูบครับแล้วลูกสูบมันมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ตรงนี้แหละควรระวังนะจำไว้เลยอย่างแรกเลยครับเป็นเรื่องเล็กๆที่สร้างปัญหาใหญ่เพราะว่าปืนจะยิงไม่ได้แล้วลูกสูบมีราคาค่อนข้างแพงนะครับใส่กระสุนอย่าเต็มครับใส่ให้เหลือไว้นะครับ ใส่เยอะได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องเหลือช่อง ไว้สัก2นัดนะครับเหลือช่องว่างไว้สัก2นัดนะครับเช็คจากการที่เราดึงสปริงจนสุดแล้วเนี่ยแล้วมันมีช่องว่างมองเห็นช่องว่างไปด้านหลังอย่างนี้นะครับ เรื่องต่อไปครับก็จะเป็นเรื่องของการอัดแก๊สนะครับเรื่องของการอัดแก๊สก็จะเกี่ยวกับแมกกาซีนเหมือนเดิมนะครับเรื่องของการอัดแก๊ส โอเค อัดยังไงนะครับไม่ให้โอลิงขาดอันนี้ยกตัวอย่างนะครับตัว Glock Gen 4 เนี่ย ของ Army นะครับหรือว่า R17 SD เนี่ยฐานแม็กมันจะเป็นฐานแม็กแต่งนะครับเป็นฐานแม็กเหมือนปืนจริงก็คือว่ามองไม่เห็นวาล์วเติมนั่นเอง แล้วเราจะเปิดวาล์วเติมยังไงครับถ้าไม่มีเครื่องมือก็ใช้ ปลายแกนกระป๋องนั่นแหละปลายแกนกระป๋องเติมแก๊สเนี่ยกดลงไปนิดนึง นะครับไม่ใช่กดจนแก๊สออกนะคือกดให้ตัวตุ่มตรงนี้มันลงไปนิดนึงแล้วก็ผลัก ฐานแม็กเนี่ยไปด้านหน้า ก็จะเห็นรูเติมแล้วครับ แล้วเติมยังไงนะครับไม่ให้โอลิงขาด วาล์วนะครับ บางคนเนี่ยเข้าใจว่าวาล์วเนี่ยกับตรงเนี้ยขนานกับพื้นนะครับหรือขนานกับตัวเราเนี่ยคือวาล์วตรงไม่ใช่นะครับวาล์วไม่ได้วางอย่างนี้นะครับ วาล์วไม่ได้อยู่ในลักษณะอย่างนี้ตรงอย่างนี้นะครับวาล์วเขาจะอยู่ตรงคืออย่างนี้ครับเขาจะอยู่ขนานกับแนวสันแม็กด้านหลังนี่คือตรงอย่างนี้ครับวาล์วจะวางอยู่ตรงอย่างนี้ นะครับ บางคนเข้าใจว่าอย่างนี้คือตรงถูกไหมไม่ใช่ครับวาล์วอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วเติมยังไงครับก็ให้สังเกตสันกระป๋องด้านหลัง สันกระป๋องด้านหลัง นะครับ วิ่งเป็นเส้นตรงกับตัวสันแม็กนะครับ ก็คือมองมามันเป็นเส้นตรงกันอ่ะมันอาจจะอยู่เหลื่อมกันก็ช่างมันแต่คือเรามองเนี่ยคือมันตรงคืออย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยคือตรงแล้ว นะครับไม่ใช่ขอบตรงนี้กับตรงนี้ขนานกันแล้วจะตรงไม่ใช่นะครับเพราะวาล์วเนี่ยอย่าลืมว่าวาล์วเนี่ยเขาจะวางอยู่ในลักษณะนี้เนี่ยเราต้องให้ เห็นยังนี่อย่างเงี้ยคือตรงสันตรงนี้แต่ตรงนี้เขาจะเป็นแบบเส้นตรงกันนะครับนี่จะตรงก็คืออย่างนี้ แล้วค่อยกดอัดแก๊สเข้าไปครับวิธีอัดแก๊สครับคว่ำกระป๋องลงครับตั้งแม็กตั้งกลับหัวแม็กนะครับ แล้วก็คว่ำกระป๋องลงแล้วกดลงไปครับตรงๆนะครับกดลงไปตรงๆตรง นะครับถ้ามันกระป๋องมันเอียงอยู่อย่างเงี้ย นะครับมันคือ มันจะเขาเรียกว่าไงอ่ะคือวาล์วอันนี้สมมติตรงนี้เป็นวาล์วนะภาพจะได้ใหญ่ขึ้น ถ้าเราเติมตรงๆก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหมพอเราเติมแล้วมันไม่ตรงมันจะเอียงอย่างนี้มันจะเกิดช่องว่างครับระหว่างบ่าของวาล์วเติมนะครับแล้วมันมี O-ring อยู่ตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ข้างใน พอเกิดช่องว่างเนี่ยแก๊สมันจะลอดออกมาถูกไหมแล้วแก๊สอุณหภูมิติดลบนะครับประมาณ40องศาประมาณนั้นเลยพอโดน O-ring เป็นเวลานานๆ O-ring จะหดตัวนะครับแล้วก็จะแข็งแล้วก็ขาดนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับก็ให้ระวังตรงนี้เพราะ O-ring เขาขายกันเป็นชุดนะครับก็มีราคาเหมือนกัน นะครับให้ระวังตรงนี้แค่นั้นแหละ นะครับ เติมตรงๆนะครับอย่าให้เกิดช่องโหว่ถ้ามันฟูดออกมาปุ๊บให้รีบยกก่อนเลยนะครับ แสดงว่าเราเติมไม่ตรงละ แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับ ไม่ใช่เรื่องสุดท้ายอันนี้เรื่องเกือบสุดท้าย ก็คือการปล่อยแก๊สนะครับหลายคนเนี่ยไปกดปล่อยดื้อๆเลยนะครับ O-ring ขาดนะครับถ้าแก๊สเหลือเยอะๆแล้วปล่อยเป็นเวลา นานๆนานนี่คือวิเดียวก็ถือว่านานแล้วนะครับเพราะแก๊สจะออกมาเป็นปริมาณมากนะครับแล้วอุณหภูมิเขาติดลบต่ำมากถูกไหม แล้ว O-ring จะหดตัวแล้ว O-ring ด้านในก็จะขาดนะครับแล้ว O-ring ขายเป็นชุดอย่าลืมนะครับมันขายเป็นชุดมันแพงนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกดปล่อยแก๊สครับให้ยิงไล่แก๊สให้หมด นะครับและสำหรับบางคนนะครับคิดว่าเดี๋ยวสักพักฉันจะยิงต่อนะครับสักพักเนี่ยผมให้เลยประมาณสัก10 นาทีคุณควรจะยิงต่อได้แล้วนะครับยิงให้มันหมด ถ้า คิดว่าสักพักก็คือสักชั่วโมงอย่าทำอย่างนั้นนะครับเพราะว่า แรงดันแก๊สเนี่ย เวลาเราไม่ได้ยิงเวลาเรายิงนะแม็กจะเย็นสังเกตไหมแรงดันเขาจะตก นะครับแต่เวลาที่เราวางไว้เฉยๆนะอุณหภูมิห้องนะห้องประเทศไทยที่มันไม่มีแอร์มันก็ประมาณ30องศาถึง34องศาผมให้ประมาณนี้แล้วกันทีนี้มันคือร้อนนะครับอากาศร้อนณตอนที่เราเติมแก๊สเนี่ย แม็กมันจะเย็นตอนที่แก๊สมันไหลเข้าไปแม็กมันจะเย็นเองนะครับปริมาณแรงดันก็จะต่ำนะครับเพราะฉะนั้นแก๊สจะเข้าไปปริมาณเยอะนะครับพอเราวางไว้อุณหภูมิห้องนะครับแล้วอุณหภูมิห้องมันเพิ่มขึ้นแรงดันข้างในจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับทีนี้มันอาจจะดันจน O-ring ขาดได้นะครับคือมันไม่ได้อยู่เฉยๆแล้วขาดหรอกแต่เรายิงนัดแรกปุ๊บ ด้วยปริมาณ แรงดันที่สูงขึ้นนะมันจะดันจน O-ring ปิ้นหรือขาดได้เลยนะครับคือยิงยิงอยู่เนี่ยตอนแรกได้ปืนใหม่ๆก็ยิงปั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 งใช่ไหมวางไว้นะครับมีแก๊สอยู่ลืมนะครับเดินไปไหนไปกินข้าวไปอะไรกลับมาอีกทีนะครับประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงมายิงโป๊ะปุ๊บปืนดังฟี่ครับแล้วแก๊สพุ่งพุ่งขึ้นมาเลยนั่นแหละคือ O-ring คุณไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นครับเคลียร์แก๊สให้หมดก่อนนะครับผมแนะนำให้ยิงไล่ไปเรื่อยๆนะครับใส่กระสุนยิงไปเรื่อยๆก็ได้พอแก๊สหมดปุ๊บก็ค่อยมานั่งเคลียร์กระสุนออกอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่าไปกดปล่อยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับถ้าคนที่เขาเซียนๆที่เขาเป็นช่างอะโอเคเขาจะรู้จังหวะปล่อยแต่คนเล่นทั่วไปผมไม่แนะนำเลยไม่แนะนำให้กดปุ่มปล่อยแก๊สแนะนำให้ยิงไล่จนหมดไป นะครับ โอเคสำหรับ EP นี้นะครับ EP เล่นปืนยังไงไม่พังก็จบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะครับก็สอบถามได้นะครับมาทาง inbox ใน Shopee ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับหรือคอมเมนต์ไว้ที่ ใต้คลิปก็ได้นะครับ โอเคนะครับก็ใครสนใจสินค้าเข้ามาดูได้นะสำหรับตัวArmy R17 SD หรือว่า Glock 17 Gen 4 จัดโปรโมชั่นถึงวันที่ 6 ตุลาคม 63 นะครับราคาลดไปเยอะนะครับสวัสดีครับ